นี่ครับ มาดูปืนกันต่อ นี่ ปืนอัดลมครับผม เดี๋ยวมาลองดูกัน เป้าตัวนี้ขวดน้ำส้ม ตรงนี้ขวดน้ำส้ม ระยะ 10 เมตรครับผม เดี๋ยวยิงให้ดูเนาะ นี่ครับลูกปืน ดูกันครับ เรียบร้อยครับ ดูเป้ากัน โอ้ นี่ครับเป้า นี่ปุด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 เลยครับ นี่ยิงมันเข้าตรงนี้เนี่ย นี่ครับตรงนี้ นี่ นี่ เห็นชัดไหม เออ นี่แหละ นี่คือรูเข้า อันนี้ก็รูออก ขอบคุณครับ